สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
มันรั่วตรงนี้ครับ
ท่อแป๊บไปเลี้ยงโบแตก ดีนะเห็นความร้อนมันขึ้นก่อนครับ ไม่งั้นละนอกแท้ๆครับผม
เรียงอะไรไม่รู้ครับ
เกือบหลับแต่กลับมาได้
<laughs> โอ้ยตาย
แต่มาเห็นซะก่อนนะหลับ
หลับ น็อกเลยแหละ กลางอากาศ อะไรนะ
เปิดฝาน้ำ
พุ่งไหมพุ่ง พุ่งไหม
ไหลเลย ก็มาเปลี่ยนสองเส้นเลย ท่อยางสอง
เปลี่ยนสองเส้น
เป็นสองก็
ต้อง ต้องถอดอะไรอินอะไร เขาเรียกอะไรอินเตอร์
อินเตอร์ นี่ไอ้สองตัวในเนี่ยลำบาก
อืม
ด้วย
ฮะ
เอามาเล่นนะพีสิบเอ็ด
ทำไม
หวายทอดเยอะจังเลยนะ ถ้าทอดบ่อยๆเดี๋ยวก็ถอดง่าย ถ้าถอดบ่อยๆนะเพราะว่าเดี๋ยวน็อตมันจะเหลือไม่ครบ พอน็อตเหลือไม่ครบก็ถอดง่ายแล้ว
อ่า อ่า อันนั้นก็เจ้าเจ้าไป
อืมอันไหนมันใส่ไม่ได้ก็ถอด
เหลือก็เหลือก็ใส่กระเป๋า
ใช่ถอดออกซะ แอปตัวเดียวเนี่ย ว้าวุ่นทั้งวงการไปหมด ไอ้เหี้ยมันน่าจะทำมาแบบ ถูก
โอ้ย ได้ใช่ไหมออกใช่ไหม
ไป
อ่า
ไป
แป๊บแป๊บอันเดียวตัวเดียว
เออยางไม่ขาดแต่เสือขาดเว้ย
ฮะ
เออนี่อย่างงี้ ใช่ปะ
แจ๋ว
ใช่ ถูกใช่ ผมดูอย่างเดียวครับ <laughs> ช่างคนถอด
อ่ายางบนหัว
ยังไม่ได้โอ้โหจะให้บวชแล้วแล้วเมียจะอยู่กับใคร
หัวมัน
ชอบใจ
ครับ
แล้วก็มาประกอบ
ไอตอนจะเอาอันนี้เข้าเนี่ย ที่มาออกมายังไงวะ เนี่ย โอ้ยเหี้ยยากเหี้ยเย็นเว้ย อย่างอื่นกูเห็นต้องค้ำอย่างนี้เลย
เสียบเลยเนาะ
จะค้ำ แย่ก็ไม่อยากจะเข้า
แน่ มันของใหม่เนาะมันต้องฟิตแหละใช่ไหม
อืม
เคยไหม นั้นน่ะ ดูเด้อคลิปเนี่ย <laughs> นี่เคยจะด้วย
โอ้ย เอาให้เข้าลึกที่สุดอะทำไงก็ได้ เอาให้ลึกที่สุด
อ๋อ
ลึกที่สุดเท่าที่ลึกได้ อืม
อันนั้นยิ่งมัน
ใช่
ยิ่ง <laughs> อันนี้เยอะเยอะ อะไรวะเนี่ย
นี่ไงท่อน้ำเนี่ยยิ่งลึกมันก็ยิ่งแน่น
ใช่ไหม
อืม
อย่าไปคิดลึกเด้อ เอฟ ซี เด้อ ทางกอบพา พาออกนอกลู่นอกทางเลยคิดลึก ทางกอบพาคิดลึกกันเนี่ย มีการบอกว่าเคยใช่ด้วย
ยิ่งลึกยิ่งแน่น น้ำสตาร์ทเครื่องก่อนลองก่อนมันรั่วเปล่า
โอ้
น้ำยุบเปล่า
นะ
น้ำยุบเปล่า
ไม่ ไม่ยุบ
รอวาล์วน้ำเปิดก่อน ติดเครื่องรอวาล์วน้ำมันเปิด
อ๋อ ต้องรอวาล์วเปิดมันต้องร้อนใช่ไหม
ได้
ประกอบก็เสร็จเป็นนั้นเสร็จสิ้นใช่ไหมครับช่างกอล์ฟ
ได้ครับ เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วใช่ไหมครับผม
แต่ขอให้ประกอบให้ได้กันนั้นน่ะ
อ๋อ
ตอนรื้อไม่เท่าไหร่ตอนประกอบไปเนี่ย
โอเคครับผมรู้เรื่องขอบคุณมากครับผม
บ๊ายบาย